วิธีทำมันแกวใส่สลัดผักและสลัดโรลทำแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ คลิปนี้จะมาทำมันแกวนะคะ เราจะมาเตรียมน้ำไว้แช่มันแกวค่ะ เตรียมน้ำสะอาดค่ะ มากน้อยตามมันแกวที่เราจะทำนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ เป็นเกลือแกงเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ เกลือและน้ำแข็งจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้มันแกวเราดำช้า เดี๋ยวเราจะกวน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 ให้เกลือแล้วก็น้ำแข็งละลายจนหมดนะคะ แล้วเราค่อยทำมันแกวใส่ค่ะ มันแกวเราจะล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ปอกเปลือก ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็จะล้างน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ พร้อมทำเป็นแท่งๆเพื่อใส่ในสลัดโรลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแว่นๆก่อนนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เราทำประมาณนี้ค่ะ จะไม่ทำใหญ่มาก เราจะทำเป็นแว่นๆแผ่นๆก่อนค่ะ แล้วค่อยมาทำเป็นแท่ง เดี๋ยวเราจะจับให้เขาเท่ากันนะคะ เวลาเราหั่นจะได้หั่นง่าย หั่นทีละหลายๆชั้นนะคะ จะได้เสร็จง่ายค่ะ เราจะใช้นิ้วโป้งเราเป็นตัวกะค่ะ เวลาใช้มีดต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ระวังเกิดอันตรายจากการใช้มีดได้ค่ะ เดี๋ยวพอเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปในน้ำเย็นที่เราละลายเกลือเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วเราจะแช่ไว้ประมาณ3นาทีค่ะ เราค่อยเอาขึ้นใส่ตะกร้าหรือกระชอนให้เขาสะเด็ดน้ำ เราค่อยเอามาเรียงลงกล่อง แล้วก็ปิดฝาแช่เย็นไว้รอเวลาที่เราจะใช้ค่ะ เวลาเราใช้จะได้ใช้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะสับให้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ประมาณ3นาทีนะคะ แช่ไว้ประมาณ3นาที แล้วค่อยเอาขึ้นใส่กระชอนให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ครบ3นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นใส่กระชอนนะคะ ขึ้นใส่กระชอนให้เขาสะเด็ดน้ำ เวลาสะเด็ดน้ำแล้วค่อยเอามาเรียงใส่ในกล่องในตลับที่เราจะแช่เย็นได้ค่ะ น้องเย็นแล้วก็สดชื่นกรอบๆมากค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนแล้วก็จะมาจับเรียงลงกล่องค่ะ ถ้าชอบในคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ